เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะฮะ THE Evil Bone นะครับผม วันนี้เอ่อ <laughs> ผมจะมาทำตามภารกิจที่บอกตั้งแต่เมื่อวานเลยนะฮะ ก็คือจัดการ skeleton แล้วก็ เออใช่หนึ่งในนั้นคือต้องสำรวจใน dungeon ด้วย แล้วก็จัดการในไอ้ Wall of Flesh แน่นอนนะนั่นคือเรื่องจำเป็นเลย ฉะนั้น เราก็ต้องนอนก่อนนะ เพราะตอนนี้มันตอนเช้าอยู่ ก็ ขอให้ทุกคนนะฮะ หลับสบายนะฮะ ถึงจะมันจะเป็นตอนเช้าก็เถอะ แล้วเจอกันอีกทีตอนกลางคืนนะครับผมโอเค เราได้เตรียมทุกอย่างพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ทุกอย่างครบเรียบร้อย มา เราก็จะได้มาสู้กับไอ้บอสที่ปกครองดันเจียนแห่งนี้กันเลย ก็มันจะ summon ได้เฉพาะตอนกลางคืนนะนะ ของก็ประมาณนี้ น่าจะสู้ได้ มาเอ้ย ลืมแดกยา แดกให้หมด แดกให้หมด แดก แดก เอ้ากำลังจะพูดว่าไปเลย ไป นี่ มีน้ำผึ้ง และหัวใจ แล้วก็อันนี้อีก น่าจะสู้ได้สบายนะมั้ง ลองดูไปเรื่อยๆนะ ปึ๊บ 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 นี่ผึ้งตาม ไอ้เหี้ย เหี้ย ประมาทเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยเหี้ย ปึ๊บ โอเค อะไรวะ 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 โอ้โห ที่มือก่อน เออนั่นแหละโจมตีไปที่มือก่อน ไม่งั้น หัวมันก็จะไม่สามารถตีแรงได้นะ เฮ้ยเหี้ยตกมาตกมาทำไมวะเนี่ยเดี๋ยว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  โอ้เหี้ยเกือบตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเหี้ยเฮ้ยจังหวะหัวมันหมุนพอดี ไอสัตว์เฮ้ยเกือบตาย เอาแล้วกูจะตายไม่ได้กูต้อง one shot one shot เท่านั้นครั้งเดียว ครั้งเดียวครั้งเดียวรอด ครั้งเดียวรอด ครั้งเดียวมึงต้องตาย โอ้ยต้องอดทนหน่อย ต้องอดทนหน่อย โอ้ยเกือบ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  โอ้ยโอ้ย อันนี้ไงหัวหมุนเงี้ยหัวหมุนเงี้ย รีบไปรีบไปรีบไป เฮ้ยดีไอ้บอสตัวนี้มันไม่หนี โอ้ยเหี้ยสัตว์นี่มากวนทำไมล่ะ นั่นไง เหี้ยเหี้ยเหี้ยลนนี่ไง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 จังหวะลนไอ้เหี้ยเฮ้ยเกือบเกือบเงี้ย เอาโอเคโอเคจังหวะพุ่งพอดีเอาเออ นี่นี่นี่ แดกด้วยก่อนโอเค สถานะปกติแล้วไม่ต้องลนแล้ว นี่นี่เออนี่ สู้สบายสู้สบายเลย สบายบือสบายบือบอกเลยว่าสบายบือ อืม นี่เตรียมลูกกระสุนมาตั้งห้าพันลูกเนี่ย ใช้ไม่หมดเนี่ย มันจะใช้หมดได้ไงวะไม่เชื่อใช่ไหมใช่ไหมโอ้โหโอเคโอเคเคยแก ไม่น่าเผลอ มันอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ นี่ไง ฮึบ เหี้ยพุ่งไปหามาทำไมวะ ฮึบ ฮึบ แดกเลือดเพื่อความชัวร์ ไอ้เหี้ยเพิ่งแดกไปเมื่อกี้ ปึ๊บ โอ้ เออ นี่ โอเค นี่ โอ้ โอเค ถือว่าสุ่มได้ของดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค ไหนๆก็ อันนี้ก็เปิดแล้ว เดี๋ยว อันนี้ก็คงไม่จำเป็นแล้ว เอาเอาขอของไปเก็บก่อน ของเก็บเนี่ยลูกธนูเตรียมไว้เยอะแยะ กะ แบบมึงต้องตายให้ได้อะ แล้วเอาของเก็บก่อน เก็บไว้ตั้งที่บ้าน อันเดี๋ยวเรามาสำรวจกันเลย ดันเจียนนะนะ เพราะมึงนี่ก็น่าจะเพิ่งแป๊บเดียวเองหรอมั้ง เดี๋ยวชอบเช็คกัน โอเค แป๊บเดียวเอง หกนาทีเอง งั้นก็ไปก่อนเลย แต่ตัดมาไม่รู้เท่าไหร่นะ นี่ นี่ อันนี้ขุดมาไว้ก่อนเลย มันจำเป็นในการฟาร์ม แล้วก็หาสมุดเวทที่มันเป็นธาตุน้ำ อันนี้เปล่าวะ ไม่ใช่ จำลักษณะ ลักษณะของมันไม่ได้แล้วนี่ อันนี้เราก็ยังเปิดไม่ได้ มันกล่องมันต้องใช้กุญแจ เราก็ลงไปเลย อันนี้ก็ต้องจำเป็นต้องใช้ นี่ ไอ้กูมีของเจ้านายของมึงมาฝาก โคตรแรงอยู่เหมือนกันเนี่ย อ้าว มึงไม่โค้งเลยนะเนี่ย ไม่โค้งเลยเหรอ มันน่าจะยังมองไม่เห็นศัตรู เฮ้ย โอ้โห เอาเชื่อ ไอ้เหี้ย นี่ขุดไปเลย เก็บไว้ก่อน ต้องหากุญแจให้ได้ก่อนตอนนี้ เพื่อมาเปิดกล่อง เออ แล้วก็มาหาดาบ คราวนี้ดาบเราก็ได้ครบสี่อันละ แล้วก็ทำดาบ Night Age นะ เป็นดาบสุดยอดที่ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ที่มันจะไปสุดยอดในอนาคตอีกทีหนึ่ง อ่ะ แล้วก็ทำทำไว้ก่อน โอ้โหทำไมมันต้องยึกยักอย่างนี้ด้วยวะเนี่ย อู้ว้าว ว้าว ว้าว นี่ นี่ไม่มีอะไร ลงไปดีกว่า เออดีที่กินยานี้มาง่ายขึ้นเยอะเลย อืม เฮ้ย นี่สัตว์ โอเค ก็ราบรื่นนะในการสำรวจอะแต่กูยังไม่เจอกุญแจเลย ไอ้หัวกะโหลกนี่มีกุญแจป่าวะโอ้ยโอ้ย โอ้ย ขุดทิ้งแม่งเลย ไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่ไงกุญแจ ที่จะได้มาตอนไหนวะอันนี้อะไร เออ อันนี้ทิ้งไป อันนี้ทิ้งไปไม่น่าใช้แล้วพวกเรามีแหวนแล้ว อันนี้ก็ไม่ต้องใช้เพราะเราบินได้แล้ว เออ กะ เออเราก็ต้องเก็บโครงกระดูกไปเยอะเดี๋ยวเราจะมาทำชุด สายยิงระยะไกลกัน เพราะเราตอนนี้เราเปลี่ยน อาวุธเป็นอาวุธของเอ่อ B Queen ดังนั้นมันก็เป็นอาวุธระยะไกลนะเป็นธนู ที่เราสู้บอสไปเมื่อกี้มันช่วยเราได้เยอะเลยดังนั้น เราก็ต้อง เสริมพลังอุ้ยเหี้ย มันอีกสักหน่อยนะ ตอนนี้เราก็หากล่อง เฮ้ย นี่ กุญแจมีดอกเดียวฮะ เอออันนี้เจอละ ด้านบน เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งโกงชิบหายเลยมันยิงทะลุได้ เอ้า เออนั่นแหละครับก็จะเอากุญแจเนี้ยไปเปิดกล่องทีนึงแล้วก็มาลุ้นกล่องว่าจะได้ของหรือเปล่า งั้นก็ สำรวจมันยาวนานมากเลยเดี๋ยวคลิปไม่ยาวงั้นก็ ตัด เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะตัวเมื่อกี้ ตัวนี้เปล่าวะ อะไรวะ เมื่อกี้ตัวอะไรวะ เหมือนแวบๆอะ อะไรวะ เอ๊ะ เอ๊ะ มีอะไรอยู่ข้างล่างบ่ ไม่มีนะ ตัวอะไรวะ เออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ ตัวนี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ามี เมโทรตกใกล้ๆนี้ ตรงนี้ปะวะ ไม่ใช่ไม่ ตรงนี้เหรอโอ้ยตีแรงซะด้วย อ้าวไม่ใช่ด้านขวา ไอ้เหี้ยมันตกตอนไหนวะ เพิ่งรู้เนี่ย แล้วใช้นี้แหละ โอ้โหเหี้ยร้อนส้นตีนที่ไหน โอ้เดี๋ยวเอออันนี้เก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวมาขุดเดี๋ยวมาขุดอีกทีหนึ่ง เออไปสำรวจดันเจียนต่อกัน เอาละครับก็ผลประกอบการจากการลงดันเจียนก็คือพวกนี้เลย นี่ ไออันนี้ก็เอาไว้ปรุงยาเอามาไว้ตรงนี้เลย นี่แล้วก็เอาไอ้ขวดนี้ออกเลยละ เฮ้ยกูนี่จะคุยกับมึง เอาขวดนี้ออกไอ้สัตว์ นี่เอานี้ออกได้เลยแล้วก็อันนี้คือเอาไว้เพิ่ม summon ก็ summon ที่สองตัว เงียบ นี่แล้วก็ไอ้พวกนี้อาวุธนี้เอาไว้ทำ ดาบ แล้วก็อันนี้สามารถอัปเกรดได้โดยการใช้ของที่ทำจาก อะไร ทำที่อันเนี้ยเอามาเสริมได้แล้วก็อันนี้ คือป้องกัน knockback ก็คือเราจะไม่กระเด็นในเวลาโจมตี แล้วก็อันนี้คือ โยโย่ ซึ่งน่าจะไม่ได้ใช้ก็เก็บ แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ เก็บ อันนี้เก็บไว้อันนี้เก็บไว้แล้วก็ นี่เอาไปทำดาบกัน อ๋อแล้วแล้วเราก็ได้นี้มาด้วย meteor ผมไม่ได้ขุดที่ตรงไอ้ biome corrupt นะ ผมขุดข้างๆคือตรงนี้ไอ้ที่ไอ้ที่ผมพาไปดูคือตรงนี้ แล้วก็ ไอ้ที่ขุดคือตรงนี้ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยว่าทำไมมันถึงมีสองอัน กูไม่เห็นตอนมันกำเนิดมาซะเลย แล้วนี่ สามารถทำชุดทำอันนี้ได้ทำขวานได้ อะไรอย่างนี้ขวานดีกว่ากูอ่ะ เออ เออดีกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วนี่คือชุดสาย damage นะนะ เอ้ยไม่ใช่สาย damage สาย magic ซึ่งไม่ใช้อีกอ่ะ แล้วก็ผมไปเอานี้มา ลูกกระดูกและเอ่อเยนแมงมุมเพื่อมา craft นี่เลยชุด สายตีระยะไกล แต่ยังไม่ได้ใส่เร็วๆนี้ เอาไว้ใส่ตอนสู้กับไอ้ Wall of Flesh เพราะอาวุธหลักที่เราน่าใช้ใช้สู้ก็คืออันนี้แหละ ธนูผึ้ง ฉันขอเก็บไว้ก่อนเลย เออ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องการที่จะสู้กับไอ้ Wall of Flesh เลย ก็ Wall of Flesh เนี่ยมันเป็นตัวที่เออ สู้ยากนะ แต่มันจะทำให้สู้ง่ายขึ้นถ้าเราต่อพื้น เพราะว่านรกมันไม่มีพื้นใช่ไหม นี่ยกตัวอย่างเลยนี่ นี่ตรงนี้ เห็นไหมเส้นทางมันจะขู่ๆขาดๆแล้วไอ้บอสเนี่ยมันตัวใหญ่ไง มันจะบังทางทั้งหมดเลย เราก็จะไม่สามารถหลบด้านบนหรือด้านล่างมันได้ เราแค่เดินไปแค่ทางตรงกับข้างๆของมันเท่านั้น ถ้างั้นเราก็ต้องต่อทางยาวๆไป เฮ้ย กูเลยละ เฮ้ย พูดเพลินจนเลยละไอ้เหี้ย ทางลงไหนวะ เออเนี่ย เออใช่ เราก็ต้องต่อทางเพื่อลงไป เออไม่ใช่ ต่อทางเพื่อไปสู้ เออเหี้ย ต่อทางเพื่อจะสู้กับมันได้ง่ายขึ้น นี่ เราก็จะได้ดาบมาแล้วซึ่ง ก็ยังไม่ได้ใช้เร็วๆนี้ จะไปใช้ทีในช่วง Hardmode หลังจากสู้กับไอ้บอสสามตัวนั่น หรือสามตัวไหนก็เราค่อยไปดูกัน แต่มัน damage แรงไหม แรงจริง แต่ยังไม่ใช่ถึงเวลาที่จะใช้มัน แล้วเราก็เก็บไว้ก่อน เออใช่ ไอ้ที่ทำยาตรงนี้มันมีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ใช้ของที่เราเก็บมา ซึ่งเออดีอยู่พอสมควรเลย ซึ่งเราก็ต้องเตรียมบล็อกไว้ไปวาง อันนี้ได้ปะวะ อันนี้บล็อกวางแล้วร่วงปะเอ้ยไม่ร่วงไม่ร่วง เออเก็บไป เราก็ต้องมานั่งหาบล็อก เพื่อที่จะไปต่อมัน นี่ นี่แล้วก็ เอ่อหมดยังวะ น่าจะหมดละ อาจจะไม่พอนะ เดี๋ยวบึ้มเพิ่มอีกอ่ะ อันนี้เก็บไปก่อน อันนี้เผื่อไว้ทำธนูนะ โอเค เอ่อซื้อระเบิด เรามีระเบิดตัวอยู่ เออใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ของไม่ก็จะเต็มละ เก็บของอะไรมั่วซั่วเต็มไปหมดเลย อันนี้ระเบิด อันนี้ออกมา ปึ๊บ แล้วก็ใส่นี่ เออใช่ใช่ เราต้องมาทำอันนี้ก่อน เราต้องทำอันนี้ก่อน อ๋อ เก็บไว้ไหนวะ เอ่อ เอาให้มันอยู่กับตัวอยู่แล้วนี่หว่า เออกระดูกอยู่ในตัวอยู่แล้ว แล้วก็เอานี้มาฮึบๆ แล้วก็ไปสร้างที่ข้างล่าง เออคุณน่าจะเตรียมไปด้วยนะไอ้เหี้ย นึกออก เออเดี๋ยวไประเบิดเอาหินด้วยเลย ก็นั่นแหละฮะไประเบิดเพื่อเอาหิน ก็จะได้เอาไปต่อได้ ฉะนั้นมันจะได้สู้กับไอ้ ตัวนั้นไม่ง่ายขึ้นไอ้ Wall Flesh เนี่ย ตัวมันก็ต้องใหญ่มากๆเลย ที่จะสามารถปิดนรกได้เลยทีเดียวเชียว อ้าวมันไม่ได้สร้างตรงนี้เหรอ เอาเฮ้ย จำผิดแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดอาวุธผิดอาวุธ อ่าเดี๋ยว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  ที่กูดูมันผิดเลยนะ ไกด์ มันทำตรงไหนวะเพื่อน อ้าว มันต้องใช้ อ๋อมันต้องใช้ Shadow Skill ผมไม่ได้ใช้ Vibe นี่หว่าผมไม่ต้องใช้เถาวัลย์ไอ้ที่ไหน อ่านี่นี่นี่โอ้โหเสียเวลาเดินหลายครั้งเลย เอาเป็นว่าไอ้ไอ้เนี้ยมันจะ ช่วยเราเก็บของ มันจะเป็นคนละช่องกับไอ้อะไรไอ้มันนี่ตองเนี่ย มันจะช่วยเก็บของอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าถ้าเราใช้อีกอันอีกอันหนึ่งอ่ะมันก็จะรวมกันไปถึงไอ้เนี้ย แม้เราจะมีสิบอันมันก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนละอันสิบอันเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโกงเกินไป นั้นก็เลยก็ต้องมาสร้างอันนี้ ปึ๊บ เพื่อจะได้มีช่องเก็บของใหม่ไปเลย นี่ เออแล้วผมก็จะไประเบิด เอาหินต่อละแล้วก็ไปสร้างทางนรกเดี๋ยวค่อยไปเจอตอนที่สร้างเสร็จอีกทีแล้วกัน Yes เอาละครับก็ใช้เวลาในการสร้างถือว่ายาวนานกันพอสมควรเลย มาเราก็แดกยานก่อนเลย แล้วก็เปลี่ยนฟู้ด แดกข้าว เออนี่คืออาวุธสามอันที่เราจะใช้นะ แล้วก็กระสุนเป็นกระสุนของเมทิโอที่เราไปขุดมาแล้วก็ไปผสมกับ อันนั้นอีกทีหนึ่งเอ้ยลืมแดกยานี้ เอาเหี้ยมันก็จะมากันบ่อยเหลือเกินเนี่ย โอ้ยแต่กระตุกเลย อืมยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม โอเคมา ต่อสู้กับ Wall Wall of Flesh เพื่อจะเข้าสู่ Hardmode อ้าว ไปมาแล้ว เอาไอ้เหี้ยเอ้ยมึงจะมาขวางทางมันส้นตีนเลย นี่ไม่อาวุธนี่ดีใช้ได้เลยไม่เสียแรงที่กูเสียเงินซื้อมา อือหือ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  อือหืออือหือโอ้โหครึ่งหลอดอย่างรวดเร็ว ครึ่งหลอดอย่างรวดเร็ว เออมันยังไม่ครึ่งหลอดเลยนี่มา แต่ก็อย่างน้อยก็เร็วอยู่ หลบขึ้นข้างบนหลบขึ้นข้างบนหลบขึ้นข้างบน ไอ้เหี้ย นี่ไอ้ ไอ้เหี้ย มึงไม่ได้แดกหรอกบอกเลยในในจุดนี้ เออ อืมอืมอืม อืมอืมอืม อ่าฮะอ่าฮะโอ้ยกระตุกได้ไอ้เหี้ย กระตุกไปหมดกระตุกไปหมดเลย กระตุกไปหมด ใกล้มาถึงแล้วใกล้มาถึงแล้วใกล้มาถึงแล้วใกล้ตายแล้วไอ้สัตว์ ใกล้ตายแล้วไอ้สัตว์หลบหลบ ดิจิตอล อือหือแม่ง โอ้แม่งพกไส้เดือนมาเยอะเลย โอ้แล้วแม่งไม่มีทางหลบด้วย เฮ้ยเฮ้ยเข้าน้ำผึ้งไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังได้อยู่ยังได้เปรียบอยู่ ลองใช้เปลี่ยนอาวุธบ้างเลยป่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยว อือหือแจกเลือดก่อนเลย ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว เออ โอเค จัดการเสร็จไปแล้วสำหรับไอ้บอส Ball of Flesh เฮียนี่ ไอ้เฮียนี่ก็ตายไปนี่ ไอ้เฮียกระตุกแห่งการชัยชนะ ความกระตุกแห่งชัยชนะ เออไอ้เหี้ย โอ้โห ติดต่อไม่ถูกเลยที่หาย ไอ้กระตุกยังไม่ได้ โอ้ยโอ้ย อือหือก็ยังมีต่อมันก็ยังมีตัวนี้อีก เอาเอาทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ไอสัตว์นี่ ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้ข้างเขาหูควยโอเคมา หรือนี่ ได้มาแล้ว โอเคกลับบ้านไปก่อน กลับบ้านก่อน นี่ที่สำคัญเลยไปวางไว้ตรงนี้ มา ตอนนี้ใส่ชุดเดิมเลย โอเค ก่อนจบคลิปนี้ก็ ไปนั่งทุบไอ้นั้นก่อน อืม มีโซนเก็บตรงนี้ตรงนี้ก็ เก็บไว้ตรงนี้ นี่ นี่แล้วก็ป๊าบ ว้าวได้ปืนมาด้วยซึ่ง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ๋อนี่เมจิก อะไรนี่ เพิ่ม accessory ให้เรา คือที่ใส่ของนั่นแหละเดี๋ยวก็ใส่นี้แม่งเลย อืม ยิงทีละสามนัดผมว่า ผมว่าอันนี้ดีกว่านะ ยิงแฉกอะ แล้วกระจายในยี่สิบนัดอะนัดละยี่สิบก็โอ้ เยอะอยู่นะเยอะกว่านี้ แต่ลองเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวได้ใช้ แต่อาวุธพวกนี้ก็น่าจะไม่ได้ใช้แล้วแหละ ขาย โอเคแล้วก็มาลุ้นกันว่าโลกนี้จะมี อ่า แร่อะไรอีก ขอให้มีแร่ไทเทเนียมก็พอจะช่วยเราได้เยอะมากเลย ก็ก่อนปิดคลิปครับไป สุ่มกันว่าแร่ที่จะมีบนโลกนี้อีกสามแร่นั้นจะมีอีก จะเป็นอะไรอีก ไปหาดูกันเลย เงียบเงียบเงียบ หรือนี่สามอันพอดีเป๊ะ อ่าพาราดินเฮ้ย อืม พาราดิรัม หัวดี อืมมิทริลมิทริล เออไทเทเนียมถือว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเค แล้วก็ขอจบที่เพียงเท่านี้ครับผม อาจจะตัดช่วงตอนที่ผมไปขุดแร่สามแร่นี้นะ เออเดี๋ยวตัดมาให้ดูเล็กๆตอนที่ไปขุดมาแล้วกัน ก็ ดูแค่ตอนขุดอะนะ ก็ขอจบเพียง เท่านี้นะครับผม วันนี้จัดการบอสไปสองตัวเลย ก็ดูจากคลิปแล้วก็น่าจะไอ้ skeleton กับอันนี้ก็น่าจะแป๊บเดียวหรอกมั้ง ถ้ากูไม่รวมเวลาที่กูสร้างด้วยนะ เพราะสร้างก็ใช้เวลานานๆ ก็โอ้ยเฮียกระตุก ก็ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม และผม THE Evil Bone ขอจากลาเพียงไปเท่านี้นะครับ และเริ่มต้นใหม่กับคลิปหน้า Hardmode บาย